ด่วนมาแล้วเลขลับเฉพาะวงใน เลขลับเฉพาะกองฉลาก แอสมิสเตอร์บอลเน่นน้อยสื่อหวยยังโยมฝ่าวมาเบิงฝ่าวมาจดเอาเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็กลับมาอยู่กับแอดมินอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆ เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ๊ะแลกเปลี่ยนกันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้ะว่ามีผู้ใดกันแน่เริ่มต้นกันที่แนวทางของเลขลับเฉพาะวงในกันก่อนเลยแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมา 16 สิงหาคม เพิ่นก็ให้เข้า2ตัวล่างตรงๆนะจ๊ะนั่นก็คือ 42 นะพี่น้อง 42 เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่ 1 กันยายนกันต่อเลยนะจ๊ะซึ่งเลขลับเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วนะจ๊ะเลขลับเฉพาะวงในแนวทาง2ตัวบนล่างงวดประจำวันที่1กันยายนก็คือ 43 47 53 และ57เด้อพี่น้องเด้อ43 47 53 และ57แคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเลขลับเฉพาะวงใน ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะจ๊ะซึ่งก็เป็นเลขลับเฉพาะกองสลากนะพี่น้อง ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 สิงหาคมเพิ่นก็ให้เข้า 42 เช่นกันเนาะจ๊ะแนวทาง 2 ตัวล่างให้เข้า2ตัวล่าง 42 เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่ 1 กันยายนกันต่อเลยเนาะจ๊ะซึ่งก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วแนวทางรัฐบาลไทย2ตัวบนล่างงวดประจำวันที่1กันยายนก็คือ 04 05 27 28 61 และ 62เด้อพี่น้องเด้อ ชุด2โต6หางเนาะจ้ะ04 05 27 28 61 และ 62 แคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของ แอสมิสเตอร์บอลเนาะจ้ะ ผลงานงวดที่ผ่านมาก็ให้เขา3ตัวบนตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือ583 2ตัวบนก็คือ83นะพี่น้องเน้นให้เขาให้ตัวเน้นเนาะจ้ะ83พี่น้อง ชุด3ตัวก็583ตรงๆนะจ๊ะแอสมิสเตอร์บอลเฮากลับมาต่อกันที่1กันยายนกันต่อเลยซึ่งแอสมิสเตอร์บอลก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ๊ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวทางบนเนาะจ๊ะ3ตัวบนซึ่งให้ตัวเด่นที่หลัก3 3ตัวบนที่เพิ่นให้ก็คือ853 893แล้วก็803นะพี่น้องเด้อ853 893และ803ชุด2ตัวบนก็คือ53 93และ03นะจ้า ค่ะแม่นมีอีกหนึ่งชุดแอดมินก็จะเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งแล้วจ้ะชุดนี้ก็แคปตัวนี้เอาไว้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของ เณรน้อยซื้อหวยยังโยมเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กันยายนเพิ่นก็ให้แนวทางชุด3ตัวก็คือ864 647ต่อด้วยจุด2ตัวที่ให้ก็คือ64 47และ75เด้อพี่น้องเด้อ864 647 64 47และ75แนวทางเณรน้อยซื้อหวยยังโยมนะจ๊ะแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นแนวทางของเลขลับเฉพาะวงในที่ให้มา2โต4หางเลขลับเฉพาะกองสลาก2โต6หางแล้วก็แนวทางของมิสเตอร์บอลเนาะจ้ะให้มา3หางนะพี่น้องทุกสำนักก็เป็นแนวทางที่น่าติดตามกันทั้งนั้นเลยเนาะจ้ะพี่น้องก็จดไปเบิงแคปไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติละจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า